สวัสดีครับ ลุงตั้มเกษตรมือถือครับมื้อนี้ พามาชมอะไรครับนี่ครับ นี่คือ กิ่งของ มะกรูด นะครับ วันนี้เราจะมาทำการชำแบบง่ายๆแต่ได้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็นมะกรูดหรือว่ามะนาวนะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเราได้ทดลองทำในส่วนของมะนาวไปแล้ว ก็ถือว่าให้ผล ดีนะครับ วันนี้เราเลยจะมาลองทำมะกรูดดู นะครับ ทำง่ายๆแค่นี้เองครับ แต่เคล็ดลับสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือ ดินที่เราใช้เนี่ย เป็นดินถุงปลูกปกตินะครับ ที่เราใช้ในการ ถุงเจ็ดถุงร้อยอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าวิธีการวันนี้ที่จะมาแนะนำคือเราจะใช้เป็น ชำทรายครับ คำว่าชำทรายนี่หมายถึงยังไงหมายถึงเราใส่ดินเข้าไป ใน ถ้วยเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ทรายไว้ตรงกลางเพื่อที่จะเอา กิ่งไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือว่าเป็นมะกรูดอะครับไปปักชำไว้ตรงกลางของทราย นะครับมันจะทำให้ รากเขาไม่เน่า แล้วก็ ไม่เกิด เป็น เน่าเสียไปก่อนที่จะออกรากนะครับอันนี้วิธีการนี้จะเป็นการชำทรายอันนี้ครับ ถ้าสังเกตให้ดีตรงกลางสังเกตนะครับจะเป็นทรายนะครับ แต่ข้างๆเนี่ย จะเป็นดินนะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นคือเราใช้ไม้เจาะลงไปตรงกลางแล้วใช้ทรายนะครับมาหยอดไว้ตรงนี้หน่อย มาหยอดไว้ก็ประมาณสัก ความลึกประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็วัดลงมาจากข้างล่างก็อยู่อยู่ประมาณเท่านี้ แต่ อันนี้เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำเพิ่มมา นิดนึงครับเพราะว่า เขาจะแห้งเกินไปสักครู่นะครับ สาเหตุที่เราต้องทำให้เขาชุ่มก่อนนะครับ ก็คือเพราะว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้เปิดเขาออกมาเพื่อมาเติมน้ำ เราจะใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้เลย นะครับ มันก็จะทำให้ไม่สามารถเปิดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มความชื้น ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อน ให้เขาตัวเขาเองมีความชื้นก่อน นะครับ อ่า ความชื้นก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำกิ่งพันธุ์ ถ้ากรณีที่เราไปเจอกิ่งพันธุ์ที่เรา อยากจะได้แบบ มาขยายพันธุ์ต่อเงี้ย แต่เราไม่มีเวลาไปตอนเงี้ย เราก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเสียบลงไปให้ลึกประมาณสักข้อมือหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัดใบเขาออกหน่อย เพราะใบเยอะเกิน ก็ถ้ามีใบนะครับ ก็เหลือใบไว้ไม่ต้องเยอะ สามใบ สี่ใบอย่างงี้ก็พอละ เพราะถ้ามีเยอะเขาก็จะคายน้ำ ก็จะเกิดกลายเป็นข้อเสียไปอีก เดี๋ยวบีบตรงนี้ให้แน่นนิดนึงนะครับ แต่เน้นว่าตรงกลางนะครับ ต้องมี ต้องใส่ทรายลงไปนะครับ เพราะว่าทรายนะคือเขาจะไม่ เขาจะมีความจืด ไม่ได้มีกรดมีด่าง มันทำให้ต้นไม้ที่เราเสียบไว้อะครับ เขาไม่เน่า นะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็หนังยางกับถุง ถุง ผมจะใช้ถุงขนาด ห้าคูณแปด นะครับ สำหรับ อ่า ตัว แก้วประมาณไซส์นี้นะครับ ประมาณ สิบสอง ออนซ์ แก้วลายๆปกติเนี่ยครับ แก้วเล็กๆหน่อย อืม เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาถุงมาครอบได้เลยนะครับ อันนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว แต่สังเกตไหมครับว่าตรงนี้เขาจะรีบๆหน่อย วิธีการเราก็เพิ่มลมให้เขาไปนิดนึง ใช้วิธีไหนก็ได้ครับ อันนี้ใช้เป่าลมเข้าไปได้เลย ให้เขาตรงไว้ นี่ครับ อ่า ทำให้เขาตึงๆไว้ แล้วก็ดึงซ้ายดึงขวา ให้เข้ามาพอดีกัน นะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ เรียบร้อย แล้วก็ใช้หนังยางนะครับ มารัด ข้างล่างไว้ พอดียาง อันนี้เขาเส้น ใหญ่ไปหน่อย ก็รัด อันนี้คือเราจะไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในนะครับ ลักษณะคือเป็นการควบแน่น นะครับ แค่นี้เองครับ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอดูว่าเขาจะออกรากเมื่อไหร่ พอออกรากเมื่อไหร่ครับ เรามาตัดตรงมุมนี้ครับ ตัดทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมาตัดอีกข้างหนึ่ง เพื่อให้เขาชินกับอากาศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันที่เราทำไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราทำไว้นานมากนะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีรากออกมาแล้วนะครับ รากของต้นมะนาวเรา นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ออกมา อันนี้ผมตัดมุมไว้มุมหนึ่งแล้วนะครับ อากาศก็เข้าไปได้เยอะแล้ว คราวนี้จะมาตัดไว้อีกมุมหนึ่ง อ่า นี่ครับ คือเราจะเพิ่มให้อากาศเขาสามารถเข้าไปข้างในได้ เยอะยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลากลากเดินออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ตัดไว้มุมหนึ่งแล้วครับ อันนี้เราทำไว้นานมากแล้วนะครับ จนข้างในเขา เริ่มจะมีแบบว่าแตกใบอ่อนเพิ่มขึ้นมาแล้ว แต่เรายังจะไม่เอาถุงออกนะครับ เดี๋ยวจะตัดปลายถุงไว้อีกข้างหนึ่งก่อน เพื่อให้โอกาสการรอดของเขาได้ ชัวร์ๆขึ้นไป พอดีไม่ได้เอากรรไกรลงมาด้วย นะฮะเราให้อากาศเข้าไปก่อน ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็รอดูอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพอเขาเริ่มชินกับอากาศแล้ว ไม่เหี่ยวไม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดึงถุงออกได้เลย นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำเคล็ดลับแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เราทำไว้แล้ว นะฮะ เนี่ยครับ เป็นต้นที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ รากเดินแล้วนะครับเนี่ยครับ รากเดินออกมาแล้ว แล้วก็ ต้นก็ไม่เหี่ยวนะครับ ก็ถือว่าสสวยสมบูรณ์ดีอยู่ นะครับ ดูอย่างต้นนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็เขียว รากก็เดิน แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราขยายไว้ได้เยอะนะครับสำหรับเราไปเจอมะนาว หรือว่ามะกรูดที่เราอยากจะได้ไว้ทำพันธุ์นะครับ เราก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้โดยการ ควบแน่นนะครับก็คือปักชำแล้วก็ควบแน่นไปด้วย มันก็จะทำให้ เอ่อ เราสะดวกในการขยายพันธุ์ด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องใส่ไว้ ในที่ร่มลำไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมก็เจาะไปแล้วนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตไหมครับ ตรงปลายนี้ผมจะเจาะไปแล้ว เดี๋ยวก็ จะเจาะให้อีกข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่ารากเขาเริ่มเดินหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการ ชำแบบง่ายๆ แล้วก็ได้ผลนะครับ ก็คือ ตัวนี้วิธีการคือผมจะใส่ในถ้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราเอาทรายมา คือเราหา หาไม้มาเจาะนะครับ เจาะลงไปอย่างนี้นะครับ พอหลังจากเจาะให้เป็นรูอย่างนี้แล้ว เราใช้ทรายที่เขาก่อสร้างนี่แหละครับ เอาทรายละเอียดหน่อย ผสมกับน้ำแล้วเราก็ตัก ตักเอามาใส่ในช่องนี้ไว้เลย ความลึกประมาณ ข้อมือหนึ่งหรือว่าข้อข้อครึ่งก็ได้นะครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็ใส่ทรายลงไป แล้วก็เอา ต้น มะนาวหรือมะกรูดเรามาปักชำไว้นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาในการงอกนานนิดนึงนะครับ แต่ว่า รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับสำหรับการชำทรายแบบนี้ แล้วก็เป็นการควบแน่นไปในตัวนะครับ หลังจากเราใส่มาใส่ทรายลงไปเสร็จนะครับ เราก็หากิ่งพันธุ์เรามาปักลงไปได้เลยนะครับ อัตราการรอดเยอะครับ เพราะว่าทำมา หลายต้นแล้ว แต่ว่าข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือการวางของเรานะครับ ห้ามไปวางตากแดดนะครับ ต้องวางไว้ ในที่ร่มรำไร เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่โดนแดดเลยการสังเคราะห์แสงของเขาก็จะไม่ไม่เกิดนะครับ มันก็จะออกรากช้าขึ้นไปอีกนะครับ ให้โดนแดดบ้างร่มบ้างอะไรเงี้ย แต่อย่าโดนแดดจัดนะครับ ต้นไม้เราอาจจะ ใบเหี่ยวแล้วก็ตายไปได้ นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มาฝากไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ